ตงตงนั่งกินข้าวชู 2 นิ้วลอยตัวเหนือดราม่าหลังโดนสมรักแฉพฤติกรรมฉาวตงตง นั่งกินข้าวอย่างชิลๆชู 2 นิ้วลอยตัวเหนือดราม่า หลังโดนอดีตพ่อแฟนสมรักแฉพฤติกรรมฉาวเจ้าชู้ตบตีลูกสาวเรียกได้ว่ากำลังเป็นประเด็นมาแรงสุดๆสำหรับกรณีของเบส รักวนีคำสิงห์และตงตงกฤษกรกนกธรโดยเมื่อช่วงสงกรานต์สาวเบสโพสต์ภาพเซ็กซี่พร้อมข้อความว่าโสดมากทักมาจีบได้ทำเอาชาวเน็ตแห่เม้นต์กันรัวๆต่อมาทางด้านคุณพ่อนักมวยสมรักคำสิงห์พ่อของสาวเบสได้ออกมาแฉเดือดถึงตงตง พร้อมเล่าหมดเปลือกว่าตงตงอยู่บ้านเบส2 ปีไม่เคยออกค่าน้ำค่าไฟข้าวของเครื่องใช้กินข้าวแต่ละครั้งมีแต่เบสจ่ายไม่มีความเกรงใจไม่สปอร์ตไม่มีความเป็นลูกผู้ชายคบกัน3 วันดี4 วันไข้เรื่องนอกใจซ้ำซากมีมานานแล้วพ่อปลอบทั้งคู่ไม่อยากให้เลิกกันบางวันเห็นทะเลาะกันง้างมือจะตบลูกสาวต่อมาก็ภาพปรากฏในจีสตอรี่เพื่อนสนิทของตงตงได้แชร์ภาพเจ้าตัวชู2 นิ้วภายหลังมีข่าวพร้อมข้อความว่าไม่ต้องห่วงนะคะทุกคนกินข้าวได้ปกติพร้อมอีโมจิหัวเราะน้ำตาไหล